แกงจืดหน่อไม้ป่า สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้จะพาไปดูวิธีทำแกงจืดหน่อไม้ป่า นี่ค่ะ เราก็ใส่พริกไทย พริกไทยเม็ดนะคะ เม็ดสีขาวหรือสีดำก็ได้ แล้วแต่ที่เราจะมี นี่เราก็1ห่อเล็กๆนะคะ ก็ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ตำป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไม่ต้องละเอียดมาก นี่ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นเราก็เตรียมภาชนะหม้อใส่น้ำมาเลยนี่ค่ะ คือเรายังไม่ต้องไปตั้งน้ำนะ เราใส่น้ำก่อน เตรียมปรุงเครื่องก่อนได้ ก็ใส่น้ำนี่คือตามปริมาณที่เรามีวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการต้มเยอะหรือน้อยก็คือน้ำนี่ก็คือตามปริมาณนะคะ หลังจากนั้นก็เทพริกไทยลงไปเลย รากผักชีใส่ลงไปเลย คือรากผักชีนี่ก็สับให้ละเอียดก็ได้หรือจะตำก็ได้แล้วแต่ หลังจากนั้นก็เตรียมเกลือป่นนะคะ เนี่ย1ช้อนโต๊ะ หรือว่าตามปริมาณที่เราชอบ ชอบเค็มไม่เค็ม แต่ของเรานี่คือใส่1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสอีกเล็กน้อย ผงปรุงรสอีกเล็กน้อย ผงปรุงรสนี่จะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าต้องไปเติมที่หลัง ถ้าใส่เยอะเลยคือแก้ไขไม่ได้แล้ว ก็ต้องไปเติมที่หลังเอาจะดีกว่า เขาเรียกปรุงตั้งน้ำให้เดือดเลย หลังจากที่น้ำเดือดเราก็นำไก่ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป แล้วแต่นะคะ ใครจะมีเนื้อสัตว์ประเภทไหนก็ใส่ลงไป พอไก่เดือดได้ที่ก็ใส่หน่อไม้ แต่อย่าเพิ่งใส่พร้อมกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไก่คาวมากๆเลย เราลืมบอกคือว่าต้องมีกระเทียมสับ เป็นกระเทียมสดนะคะ ยังไม่ได้เจียวนะคะ สับประมาณสัก 3-4 กลีบ คือเวลาดับกลิ่นคาว และเราก็นำกระเทียมอีก เอาเป็นหัวเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ อันนี้เราจะทุบสับแล้วก็ไปเจียวให้หอมเหลือง ก็เอามาใส่ นี่คืออันนี้ตั้งหากนะคะ คือจะเป็น2ส่วนนะคะ กระเทียม เนี่ยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ นี่เสร็จพร้อมเสิร์ฟก็จะออกมาประมาณนี้เลย น่ารับประทานแล้วนะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย